แค่หมดแต่มึงจะถ่ายนะ ดูนู่นดิ กอนู่นดิ ถ่ายได้กัน ถ่ายกอใหญ่ มีลงอีกไหมเนี่ย โอ้ย หัวใจจะวาย เหยียบนะ แค่ตรงนั้นตรงเดียวก็อู้ฟู่แล้ว
ปลูกไว้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ก็เห็ดเราอะ
โอ้
รอเราอะ
เดินไปนู่นมานี่
รอเราอะ เห็นไหม มึงก็ต้องมาหา
โอ้ย
สุดท้ายมึงก็ต้องมาหากูอยู่ดีแหละ
ใช่ ใช่ ใช่
ได้เห็นกับตาแล้วยอด ได้เห็นกับยอด ไม่ใช่เห็นกับตา
ใช่ ใช่
เต่าก็กินเห็ดเหรอวะ
กินสิ
กูนึกว่าจะ เต่าเป็น
ในป่าไม่ให้กินเห็ดแล้วกินอะไร
เต่ากินเจไง
เออ ใช่
มึงแย่งเต่ากินเลย
เจ นู่นข้างในนู่นก็มีเนาะ
มีอะไรไม่มี
นู่นเนาะ โอ้ย เดินปนปี้หมด เหนื่อยสิ
เหนื่อยดิ ได้พักแค่นี้แหละ
เออ